สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูปูกับการทดลองน้ำเดินได้ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าน้ำสามารถเดินได้ยังไง งั้นเราไปพบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนนะคะ เด็กๆว่ามีอะไรบ้าง แก้วน้ำพลาสติกจำนวน 5 ใบนะคะ สีผสมอาหาร ซึ่งคุณครูผสมน้ำไว้หมดแล้ว กระดาษทิชชู่นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำนะคะเด็กๆกระดาษทิชชู่ให้เด็กๆพับครึ่งนะคะ พับตามยาวแบบนี้เรียงแก้วให้ติดกันนิดนึงนะคะ เรามาดูกันนะคะเด็กๆ ค่อยๆจุ่มลงไปแบบนี้ เด็กเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือยังเอ่ย เห็นไหมคะเด็กๆ น้ำเราเดินได้หรือยัง เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราก็รอดูนะคะว่าน้ำเราจะเดินมาหากันได้อย่างไร เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเดินได้อย่างไร น้ำเดินได้เพราะว่ามีทิชชู่เป็นตัวกลางในการดูดซึมน้ำ ทิชชู่มีช่องว่างระหว่างเส้นใยทำให้น้ำเดินได้อย่างรวดเร็ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำการทดลองเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย